สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พอดีนอนไม่หลับนะครับ ก็เลยหาอะไรทำนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างของ Sales Funnel นะครับ แล้วก็การหา ทราฟฟิค นะครับผม ซึ่งหลักๆวิธีการหา ทราฟฟิค ผมจะใช้อยู่ ก็จะมี YouTube นะครับ แล้วก็ Pinterest นะครับที่ที่ผมใช้อยู่ ส่วนช่องทางอื่นยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ อย่าง Facebook Ad ก็ไม่ค่อยได้ลง เพราะว่าเป็นประเภท อชอบใช้ของฟรีมากกว่านะครับ คือพอดีผมไปเจอในส่วนของอ่า อ่า Russell Brunson นะครับ ที่ เขาวางคอนเซปต์วาง step อะไรไว้น่าสนใจมาก แล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นตัวอย่าง แล้วก็เอามาอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งจากสิ่งที่ผมเจอเนี่ยครับ พอดีผมนั่ง search ใน YouTube อยู่ว่าหาในเรื่องของ Sales Funnel นะครับ ตัวอย่าง Sales Funnel อะไรเงี้ย แล้วก็มาเจอของอ่า Russell Brunson นะครับ ซึ่งเป็น หัวข้อเรื่องเกี่ยวกับ Sales Funnel Strategy นะครับ Seven Simple Hacks to get your Sales Funnel to convert นะครับ ผมก็เลย แคปมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ในส่วนของซ้ายมือเนี่ยนะครับ ที่เป็นภาพเล็กๆเนี่ยครับ มันเป็นภาพที่ จากหน้าค้นหาใน YouTube นะครับ จากนั้นผมคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเป็น ตามภาพใหญ่ขวามือนะครับผม ซึ่งในส่วนของ description เนี่ยนะครับ เขาจะมีการใส่ลิงก์ให้เราเข้าไป ดาวน์โหลด e-book หรือว่าเก็บ free report อะไรต่างๆ พวกนี้มาไว้อ่านนะครับ ก็ ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ที่เราจะหาคนเข้ามาในหน้า opt-in หรือว่าหน้า landing page ของเรานะครับ เดี๋ยวผมอธิบายในสไลด์เสร็จแล้วก็ไปดูตัวอย่างกันนะครับ อันที่สองนะครับ ผมก็เลยลองอกรอกอีเมลตามลิงก์เข้าไปก่อนนะครับ ตามลิงก์เข้าไปนะครับ จากนั้นก็ไปกรอกอีเมลนะครับ ก็ จากลิงก์ที่คลิกเข้ามาเนี่ยครับ จะถูกส่งมาหน้านี้นะครับ หน้า The Marketing Secret Black Book นะครับ ninety-nine Marketing Secrets that will change your business and change your life นะครับ อันนี้ผมก็กรอกเข้าไปแล้วก็คลิกที่ get access now นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะถูกส่งไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน้า thank you page นะครับ ซึ่งในหน้า thank you page เนี่ยเขามีอยู่ทั้งหมดสาม step นะครับ step ที่หนึ่งก็คือเป็นอ่า ขั้นตอนของการ subscribe to the Marketing Secret Podcast นะครับ ซึ่งเขามีอ่า podcast channel ของเขาบนอ่า App Store นะครับ แล้วก็ Stitcher Stitcher นี่ผมไม่รู้จักนะครับ ก็คือถ้าถ้าเราชอบฟังเราก็กดดาวน์โหลดได้นะครับ แล้วก็เปิดฟังในมือถือของเราได้นะครับ หรือว่าบางคนชอบอ่านนะครับ ก็มาที่ step ที่สองนะครับ ก็คือ download your gifts นะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่สอง สองส่วนให้ให้เลือกดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเป็นอ่าคือเป็น Black Book นะครับ แล้วก็เป็นอ่าเป็นไกด์นะครับ อันนี้ก็ดาวผมก็ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ดูนะครับอ่ายังไม่จบนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมอธิบายเพิ่มนิดนึง บางคนเนี่ยเขาจะส่งมาที่หน้า landing อ่าหน้า thank you page อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ใส่ข้อความขอบคุณแล้วก็ remind ว่าให้เข้าไปเช็คอีเมลหัวข้อนี้ส่งจากอ่าชื่อผู้ใช้คนนี้นะครับ แล้วก็ให้คลิกดาวน์โหลดในอีเมลนะครับ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นการ confirm อีเมลอีกทีหนึ่งหรือว่าเป็นการทำ double opt in นะครับผมสำหรับของ Russell Brunson เนี่ยยังไม่จบนะครับ ยังมี step ที่ สาม ต่อนะครับ step ที่สามเนี่ยจะเป็นการ offer แล้วนะครับ เป็นการเสนออสินค้าและบริการของเขานะครับ เป็น Join the โอ เอฟ เอ Challenge นะครับ โอ เอฟ เอ Challenge เนี่ยคืออะไรผมยังไม่แน่ใจ อ๋อเนี่ยครับ One Funnel Away Challenge นะครับ เนี่ยถ้าถ้าเราสนใจเราก็กดเข้าไปจอยได้นะครับ ซึ่งเป็น offer ที่เขาใส่ไว้ในหน้าเดียวกันกับ Thank you page แต่ว่าจะเป็นส่วนล่างนะครับ แน่นอนว่าไม่ฟรีนะครับ ถ้าใครสนใจก็ต้องเสียตังค์นะครับ แต่จะเสียตังค์มากตังค์น้อยก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่สนใจที่จะซื้อตรงนี้นะครับ เขาก็จะตามไปอ่า offer เราในอีเมลอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นอีเมลซีรีส์ที่ สี่ ที่ ห้า ก็ได้นะครับ อีเมลที่ หนึ่ง ที่ สอง เขาอาจจะยังกล่อมเราอยู่นะครับ นี่ครับ หลังจากที่ผมลองคลิกในส่วนของ Join the Challenge Now นะครับ ผมก็ถูกส่งมาที่หน้านี้นะครับ ก็จะเป็นอ่า วี เอส แอล นะครับ เป็นหน้าอ่า Video Sales Letter นะครับ เขาก็จะมีวิดีโอที่กล่อมเราอีกทีหนึ่งนะครับ กล่อมด้วยวิดีโอไม่พอนะครับ ก็ยังมีอ่า sales sales letter ที่เป็นข้อความอีกเยอะเลยนะครับ ที่ไล่มนแต่ละ paragraph แต่ละหัวข้อ แต่ละอ่า header อะไรเงี้ยนะครับ จากนั้นลงมาถึงส่วนล่างเนี่ยครับ สิ่งที่เขา offer มานะครับ เขาทำอ่าสินค้าเขาออกเป็น สอง แบบนะครับ ก็คือเป็นรูปแบบของ digital file นะครับ แล้วก็ physical บวกดิจิตอลด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบดิจิตอลเนี่ยนะครับ ราคา หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ แต่ว่าไม่ต้องจัดส่งนะครับ no shipping charge นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ส่วน บล็อกที่ สอง ที่อยู่ขวามือเนี่ยครับ ก็คือ Physical and Digital นะครับ เป็น Best Value Plan นะครับ ราคา ร้อย ร้อย เหรียญเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามี Shipping Free อยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าห้า เหรียญนะครับ ซึ่งถ้าเราสนใจนะครับ เราก็เลือกได้เลย แล้วก็กด next step นะครับ จากนั้นก็ไปกรอกข้อมูลของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อ่าหน้าจริงกันนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ในส่วนของหน้า Google อ่าหน้า YouTube เนี่ยนะครับ ที่ผม search มาเนี่ยครับ ผมก็จะมาเจอของอ่า Russell Brunson นะครับ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณ rank ที่ หก นะครับ ตัวนี้นะครับ Sales Funnel Strategy นะครับ หลังจากที่ผมคลิกเข้ามาดูเนี่ยนะครับ วิดีโอเขายาวประมาณ สิบเอ็ด นาทีนะครับ เขาก็จะใส่ในส่วนของ description ไว้นะครับ ซึ่งถ้าเราสนใจเราก็คลิกเข้าไปดู ผมก็คลิกตามลิงก์เข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ นะครับ Want to know how we took ClickFunnels from zero to over one hundred million in sale นะครับ in just three short เห็นไหมครับ three short years อะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้นหลังจากที่เรากรอกอีเมลเรียบร้อยนะครับ เราก็กด get access now นะครับ เราก็จะมาที่หน้านี้นะครับ Thank you for signing up นะครับ the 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 download link are ready for you ตืดๆตรงนี้นะครับ step สองนะครับ แล้วก็ step สามเนี่ยนะครับ ผมทำการดาวน์โหลดอ่าสองอันนี้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นไฟล์นี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ สองร้อยเก้าสิบสอง หน้ายาวมากนะครับ ผมน่าจะอ่านไม่จบนะครับ มันมันเยอะมาก แต่อาจจะดูคร่าวๆนะครับ หัวข้อไหนน่าสนใจก็จะกระโดดไปอ่านอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นไกด์นะครับ ไกด์เนี่ยมี เก้าสิบสี่ หน้านะครับ เฉพาะไกด์นะครับ Marketing Secret นะครับ Bing Guide นะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ Lead Magnet เขาที่เขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ คือให้ value กับ user ที่เข้ามาดาวน์โหลดนะครับโอเคสองส่วนนี้ผมดาวน์โหลดไปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นผมลองมาคลิกในส่วนของ Join the Challenge Now นะครับ ผมก็จะถูกส่งมาที่หน้านี้นะครับ หน้าขายสินค้าเขายาวมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะ headline ที่ How would you like us to hold you by the hand as you launch your first or next funnels เนี่ยครับ ก็จะมีวิดีโอ
You need the second thing and the third thing. Pretend like these are humans because they are.
เห็นไหมครับ มีวิดีโอที่จะช่วย build เรานะครับ แล้วก็มี timer จับเวลาด้วยนะครับ คือกระตุ้นให้เราตัดสินใจเร็วขึ้นนะครับ ก่อนที่ดีลนี้จะหมดอายุหรือว่าราคาปรับขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ one time offer นะครับ เนี่ย อันนี้เขาก็จะไล่ลงมาเป็น step ซึ่งในส่วนที่ที่เป็น step พวกนี้ผมก็ยังไม่ค่อยที่จะชำนาญมากเท่าไหร่ ก็ยังก็ยังศึกษาอยู่นะครับ ก็อาจจะศึกษาไปพร้อมกับเพื่อนๆที่ดูวิดีโอนี้อยู่ก็ได้นะครับ หรือว่าใครมีคำแนะนำหรือว่าอยากช่วยผมไขข้อข้องใจตรงนี้ก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับ ผมก็จะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ อันนี้ก็จะยาวนะครับ นี่ครับ อันนี้คือที่ include มาในแพ็กเกจที่เขาขายนะครับ ก็ thirty day of video mission from Russell Brunson มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับ thirty day of coaching from Stephen นะครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับ อันนี้ก็ One Funnel Away Challenge Customize Kit นะครับ สามสิบ วันนะครับ ราคา สองร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ อันนี้โบนัสเป็น Physical Copy of the Challenge Workbook เก้าสิบเจ็ด เหรียญ แล้วก็ เอ็ม พี ทรี Player สองร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับ โบนัสยังไม่จบนะครับ thirty day thirty days อ่า hardcover book เก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับ Unlimited access to thirty day interview หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญ Behind the scene two comma two comma ครับ interview หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญ Total value อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก เหรียญนะครับ คือมูลค่ามันเยอะมากเลยนะครับ เราเห็นแล้วใจสั่นอยากได้นะครับ อันนี้เขาก็จะมาขยายเพิ่มเติมว่าโบนัสที่เขาแถมให้มันมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นการขยายความนะครับ โบนัสที่สองนะครับ เขาก็จะขยายความออกมา ส่วนที่สามที่เป็น เอ็ม พี ทรี Player อะไรเงี้ยครับ ก็จะขยายออกมา ว่ามันคืออะไร คือ คือผมว่ามันน่าศึกษามากนะครับ แล้วก็ไปลองเขียนออกมาให้มันเป็น อ่า หน้าขายของเรานะครับ ดูเป็นตัวอย่าง นะครับ มาดูราคาที่เขาขายนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ จาก สามร้อย อ่า สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก เหรียญเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับ เสนออยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญเท่านั้น Join the one Join the one funnel away challenge today for only uh hundred a hundred bucks นะครับ มีให้เลือก สอง option ด้วยนะครับ จะเป็นแบบดิจิตอลอย่างเดียว หรือว่าเป็น อ่า physical และ อ่า ดิจิตอลด้วยก็ได้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีรีวิวเติมมาด้วยนะครับในส่วนท้าย โอเคครับ ทีนี้พอพอมองภาพออกหรือยังครับ เพื่อนๆที่กำลังดูอยู่นะครับ ว่ามองภาพออกบ้างหรือยังในการทำ Sales Funnel และการหา traffic นะครับ อย่างผมหา traffic ผมก็ใช้อยู่ สอง อย่างนะครับ YouTube กับ Pinterest นะครับ คือจริงๆก็อยากใช้หลายๆช่องทางแหละ แต่ว่ามันก็ศึกษาทีละส่วน อย่าง YouTube นี่ก็เยอะละนะครับ อย่าง Pinterest เนี่ยก็เยอะแล้ว ก็ศึกษาแทบจะไม่ทันนะครับ แล้วก็step ของ Sales Funnel นะครับ ก็ดึงคนเข้ามาดูวิดีโอก่อนนะครับ แล้วก็ส่งไปที่หน้า Lead Magnet นะครับ หน้า Opt-in Page อะไรเงี้ย ส่งไปที่หน้า Thank you Page แล้วก็ Offer นะครับ แล้วก็ส่งไปที่หน้าขายอะไรเงี้ยนะครับ แต่ในส่วนของอีเมลผมยังไม่แน่ใจว่าเขาส่งอะไรมาให้ เนี่ยครับ อีเมลเขาส่งมาให้ผมสะสองอันละ อันหนึ่งอันละนะครับ Did you do Did you download the Black Book and Bring Guide yet นะครับ คุณดาวน์โหลดอ่า Black Book หรือยังอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เขาก็ส่งมา remind เราทางอีเมลนะครับ มีรายละเอียดให้เรียบร้อยเลยนะครับ ส่งไปหน้าดาวน์โหลดด้วย แล้วก็ส่งมาที่อีเมลให้เราด้วย เป็นการติดตามลูกค้า เป็นการติดตามผู้มุ่งหวังนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วิดีโอนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามนะครับ หรือว่าอยากจะช่วยผมเสริมส่วนไหนก็คอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ หรือว่าอันไหนที่เป็นคำถามที่ผมช่วยตอบได้นะครับ ผมก็จะเอามาทำเป็นวิดีโอใหม่ในหัวข้อใหม่ แล้วก็ช่วยไขปัญหาให้นะครับ อันไหนที่ผมรู้ผมก็จะช่วยตอบทันที อันไหนที่ผมไม่รู้ก็ขอเวลานิดนึงนะครับ ให้ผมได้ศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็มาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ